การใช้งานปุ่มหมายเลขเก้าสำหรับเปลี่ยนคู่เงินหรือสินค้าเทรดอื่นๆ ผมจะทำการเปิดกราฟ ของ ทองคำนะครับก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะ กดปุ่ม Ctrl N ดับเบิลคลิกที่ตัว อี เอ นะครับ กดปุ่มติ๊กถูก อะไร Live Allow Live Trading นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม ปุ่ม ปุ่มนี้ ปุ่ม จากสีแดงนะจากที่เคยเป็นสีแดงให้เป็นสีเขียวนะ เพื่อ ให้ อี เอ ทำงานวิธี เวลา อี เอ ทำงานแล้ว ให้เราไปสังเกตตัวสัญลักษณ์ยิ้มตรงนี้นะครับ ตัว อีโมจิที่แสดงอารมณ์เป็น จากหน้าบึ้งต้องกลายเป็นตัวตัวยิ้มนะ ทีนี้ลองกดปุ่มหมายเลขเก้านะ การกดปุ่มหมายเลขเก้าเนี่ยต้องอยู่ใน คีย์ภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้ผมกดปุ่มหมายเลขเก้าแล้วไม่ขึ้น ผมขอกดปุ่ม เปลี่ยนภาษานะ ทีนี้ทีนี้ ผมไม่มี เอ็กซ์ เอ ยู การใช้งานปุ่มนะฮะณตอนนี้คือ ค่าที่ตั้งมาจากโลก ค่าที่ผม ตั้งไว้ไม่เป็นค่าโรงงานนะ ค่าโรงงาน มันจะเป็นค่า มาตรฐาน สำหรับบัญชี standard เนาะก็คือมีตัวห้อยท้ายก็คือขีดล่าง i นะ แต่ตอนนี้คือบัญชี demo มันจะไม่มี สัญลักษณ์ห้อยท้ายในแต่ละ คู่เงินนะวิธีการเปลี่ยนนะ ให้ลงไปข้างล่างสุดเลยในหัวข้อนะหัวข้อ สังเกตยังไงว่าเป็นหัวข้อนะอย่างอย่างตอนนี้คือหัวข้อ A นะไล่ลงมา ก็คือมันจะมีขีด ขีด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 แบบนี้นะแล้วก็ A อยู่ตรงกลางนะ A เอ หนึ่ง อยู่ตรงกลางนะ ก็นี่คือหัวข้อ เอ หนึ่งแล้วเราเลื่อนลงไปหาหัวข้อที่เป็น คู่เงินต่างๆเนี่ยเราต้องทำการโปรแกรมไว้ล่วงหน้านะ ยกตัวอย่างตอนนี้คืออ่า มันทองเนาะ ทองมันเป็นตัวนี้ผมเปลี่ยนทองให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ ก็คือเปลี่ยนเป็น X A U U S D นะฮะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะ ในหัวข้อ H S สาม เนี่ยนะ เนื่องจากว่า ผมเขียน หัวข้อไว้ว่า bottom system เอ้ย bottom symbol อ่า gold นะฮะก็คือ อีกชื่อหนึ่งของ gold เนี่ยทองคำเนี่ยมันจะเป็น X A U S D นะแล้วก็ แล้วก็ตามกฎ ตามกฎนิดนึงก็คือว่าให้ใส่เครื่องหมาย semicolon ลงไปด้วยนะ เพื่อคั่นคั่นคู่เงินอื่นๆนะ ทีนี้ ถ้าเป็น bottom button อ่า symbol อ่า E U R ก็คือ คู่เงิน E U นะผมก็จะใส่คั่นคั่นคั่นไปเป็นแบบนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น E U R G B P นะครับ จี บี พี ก็คือ E U ปอนด์นะฮะ E U ปอนด์ แล้วตามด้วย อ่าพอจบ E U ปอนด์ต้องมีเครื่องหมายคอมมานะ semi เอ semicolon นะ semicolon แล้วก็ตามด้วย E U R A U D นะจะสังเกตว่าผมได้ตั้งค่าค่าเมนู input เนี่ยไว้เป็นค่าโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าคนที่ใช้บัญชี บัญชีโปรอยู่แล้วของของ Weltrade นะตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าบัญชี demo ต้องต้อง ต้องต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะ อ่าแล้วก็ เนื่องจากว่า ค่าโรงงานนะบัญชีโปรมันจะต้องมีหัวตัวห้อยท้ายนะ ตัวห้อยท้ายเนี่ยนะ ชื่อหัวข้อมันชื่อ bottom symbol suffix ตรงนี้นะ ในบัญชีโปรจะต้องมีขีดล่าง แล้วก็อักษร i เนาะอักษร i อ่าแต่ในบัญชี demo ตอนนี้มันคือคือไม่มีถ้าไม่มี อ่าเนี่ย ก็ให้ลบออกนะฮะให้ลบออกแล้วมันจะใช้งานปุ่มได้นะ อ่าก่อนที่ผมจะกดปุ่มโอเคจะสังเกตว่าทุกตัวเนี่ยมีเครื่องหมายขีดล่าง i คือมี ตัวหนังสือ ห้อยท้ายคือข้าง ขีดล่าง i เนาะตัวหนังสือห้อยท้ายขีดล่าง i เนี่ย พอผมกดปุ่มโอเคไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วนะ ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนเป็นก็คือมีแต่ ชื่อของ คู่เงินนะชื่อของคู่เงินล้วนๆแล้วตรงนี้นิดนึงก่อนหน้านั้นคือเคยเป็น Gold นะ อ่าคือ G O L D นะ เปลี่ยนเป็นตามที่ผมเปลี่ยนใหม่ในเมนู Input เมื่อกี้เนี่ยตรงไหนเนาะตรงไหนนะเพื่อตามไม่ทัน อ่า เปลี่ยนเป็นจาก Gold กลายเป็น X A U U S D เนาะนะแล้วก็นิดนึงฮะอย่าลืมคอมมา ลองกดโอเคอีกที โอเค เดี๋ยวเราเราลองมาทดสอบกันว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น ยูโรปอนด์นะ อ่า สังเกตสังเกตว่าปุ่มมันจะหายไปก็ก็ถ้าอยากอยากให้โชว์ลองกดหน้าจอหนึ่งครั้งนะ มันจะขึ้นมาแต่ถ้าอยากให้ปุ่มหายนะกดปุ่มหมายเลขเก้าอีกครั้ง อ่าทีนี้ปุ่มมันก็จะไม่ขึ้น กดยังไงคือกด กดหน้าจอเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นมานะจนกว่าเราจะกดปุ่มหมายเลขเก้าอีกครั้งนะ นะ ลองเปลี่ยนเป็นคู่เงินอื่นดูนะ อ่า ยูโรนิวซีแลนด์นะ แล้วก็ ยูโรแคทแคนาดานะก็ ยู แคท อี แคท นะ อี แคท อ่าก็ลองกดดู ทีนี้ทีนี้ อ่าในบัญชี demo นี้นะ ในบัญชี demo มันจะมี สินค้า ที่เป็น คริปโตเคอเรนซีด้วยนะผมใส่ไปให้สามตัวนะก็คือ บี ที ซี ยู เอส ดี นะ ก็คือ Bitcoin นะ แล้วก็ Ethereum แล้วก็ เนี่ย Ethereum อ่า Ethereum Bit Bitcoin นะ ก็คือ อี ที เอช กับ บี ที ซี นะก็ตรงนี้ คือการกดปุ่มก็คือ การเปลี่ยนคู่เงินนั่นเองนะ ถ้าถ้าตั้งค่าไม่ดีมันก็จะกดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนเป็น ผมลืมเปลี่ยนตัวให้ท้ายก็คือตัว หัวข้อนะหัวข้อ suffix ตรงนี้นะ กลับไปเป็นเป็นขีดล่าง i คือปล่อยให้มันเป็น บัญชีโปรเนาะหรือว่าหรือว่าผมลองลองกดปุ่ม reset ดูนะ ปึ๊บนี่ อ่ามันจะกลับไปเป็น go เนาะ ลองกดโอเคนะมันจะ แล้วจะสังเกตว่า เมื่อกี้มันปุ่มมันหายไปเนาะกด กดหน้าจอหนึ่งครั้งนะ มันจะขึ้นคืนมานะเป็นการ โชว์อีกครั้งนะครับ เป็นการให้มันโชว์อีกครั้ง ตรงนี้ตรงนี้ก็คือ ตอนที่เรากดเปลี่ยนคู่เงินไปนะตอนนี้กดเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ ปุ่มมันหายเพราะว่า มันจำเป็นต้องลบลบปุ่มออกสักพักหนึ่งแต่ถ้ากดปุ่มหน้าจอแล้วมันจะกลับคืนมานะ เดี๋ยวเราลองสาธิตอีกครั้งนะ ที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้ผมเอาตัวนี้ไปถ่ายออกก่อนนะ ปึ๊บอ่า เห็นไหมฮะ ถ้าเราเปลี่ยนคู่เงินสมมติว่าเป็น ปอนด์นิวซีแลนด์ครับอ่าเห็นไหมปุ่มมันหายไปก็อย่าตกใจนะเพราะว่า อ่า การที่เปลี่ยนคู่เงินเนี่ยมันจะลบปุ่มไปนะแต่ถ้าเกิดเรากด ที่หน้าจอหนึ่งครั้งมันจะคืนขึ้นมานะ อันนี้อันนี้อันนี้ อ่า เป็นการทวนให้มันทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กระตุ้นนะกระตุ้นเป็นกระตุ้นให้มันทำงานอีกครั้ง ต้องกดเปล่าๆนะหลังจากที่กด กดพื้นที่ว่างๆนะ อีกครั้งหนึ่งมันถึงจะขึ้นมานะหมายถึงปุ่มคือจะโชว์ขึ้นมานะอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากให้ซ่อนปุ่มอย่าลืมนะกดปุ่มหมายเลขเก้า กดอีกครั้งมันจะโชว์ขึ้นมา โอเคครับวันนี้ก็ คงจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ